안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการจัดอันดับ top สิบ นะครับ หรือว่า สิบ อันดับ Girl Group Reputation นะครับ Brand Reputation Ranking ประจำเดือนกุมภาพันธ์หรือว่า February สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เช่นเคยนะครับว่าการจัดอันดับ top สิบ นี้เนี่ยก็มาจากสถาบันชื่อเสียงขององค์กรแห่งประเทศเกาหลีใต้นะครับที่มีการเปิดเผยการจัดอันดับมูลค่าแบรนด์ของ Girl Group ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่า ว่าในอันดับ สิบ อันดับนี้นะครับจะมีวง Girl Group จากวงไหนกันบ้างที่สามารถคว้าอันดับ หนึ่งถึงสิบ ไปได้ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมีมากมายหลากหลายอันดับเลยนะครับ มี สามสิบถึงห้าสิบ อันดับเลย แต่ว่าเรานำมาพูดให้ทุกคนฟังเนี่ย สิบ อันดับนะครับจาก top สิบ นี้มาเริ่มกันเลยนะครับที่อันดับแรกในอันดับที่ สิบ นั้นได้แก่ aespa นั่นเองสำหรับ aespa นะครับก็คือมาแรงเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะไม่มีผลงานเพลงปล่อยออกมาในช่วงนี้ในตอนนี้ก็ตาม แต่ว่าคอนเสิร์ตจะมาในเร็วๆนี้แล้วนะครับ อันดับที่ สิบ ของ aespa เนี่ยมีคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ต้องมารอดูกันว่าถ้าหากว่ามีคอนเสิร์ตหรือว่ามีผลงานอื่นๆปล่อยกลับมาเนี่ย aespa ของเราจะขยับพุ่งขึ้นมาได้อีกกี่อันดับนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย เอส เอ็ม ก็กำลังมีปัญหากันอยู่ แฟนๆก็ส่งกำลังใจให้ aespa กันรัวๆเลย มากันถึงอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ เก้า ได้แก่ Girls' Generation หรือว่าโซนยอชิแดนั่นเองนะครับสำหรับแม่โซชิของเราเนี่ยมีคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนะครับ เป็นเลขที่สวยมากๆเลยทุกคน aespa ก็อยู่ในอันดับที่ สิบ นะครับ วงคุณแม่เนี่ยมาต่อในอันดับที่ เก้า กันเลย ไม่มีผลงานเพลงมาปล่อยออกมาในตอนนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าความปังของโซชินั้นก็ยังอยู่คว้าอันดับที่ เก้า ประจำเดือน February หรือว่ากุมภาพันธ์ไปได้เลยทีเดียว มากันต่อในอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ แปด นั่นก็คือ G Idle หรือว่าสาวๆ Idle นั่นเองสำหรับ Idle นั้นนะครับก็มีคะแนนทั้งหมดอยู่ในตอนนี้อยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน Idle ก็มาในอันดับที่ แปด นะครับคว้าอันดับที่ แปด ไปแบบเลิศๆกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยผลงานเพลงจะยังไม่มีใหม่นะครับ แต่เชื่อเลยว่า Idle นั้นเนี่ยกำลังซุ่มทำอยู่แน่นอน แต่ก็เดินหน้ารับงานรัวๆเช่นเดียวกัน มีคอนเทนต์ต่างๆปล่อยออกมาให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันแบบไม่ขาดสายเลยทั้ง iLock แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ Idle นั้นอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกับการคว้าอันดับ เจ็ด มาในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับสาวๆ G Idle Neverland ทุกคนอย่าลืม support เป็นกำลังใจแล้วก็รอผลงานใหม่ๆของ Idle กันได้เลยนะครับ อันดับที่ แปด ผ่านไปแล้วมาถึงอันดับที่ เจ็ด นะครับ อันดับที่ เจ็ด นั้นเป็นของ Red Velvet นั่นเองสำหรับคะแนนของ Red Velvet จากการจัดอันดับประจำเดือนกุมภาพันธ์ในครั้งนี้นะครับ Red Velvet คว้าคะแนนไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ สอง ล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คะแนน สูงที่สุดมาเป็นอันดับที่ เจ็ด กันเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ผลงานเพลงล่าสุดก็เพิ่งผ่านไปนั่นก็คือ Birthday นั่นเอง ถึงแม้ว่ายอดวิวหรือว่ายอดชาร์ตดิจิทัลเนี่ยจะไม่ปังเท่าไหร่ แต่ว่าในด้านของยอดขายนี่คือเกินเบอร์เกินต้านมากๆ เป็นอีกหนึ่งวงจาก เอส เอ็ม นะครับที่ยอดขายดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับ เอส เอ็ม เนี่ยจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่และแฟนๆหลายๆคนก็เป็นห่วง Red Velvet กันมากๆกับผลงานต่างๆ หรือว่าการที่จะถูกยุบวงเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ากระแสของ Red Velvet นั้นก็ยังไม่มีตกนะครับยังคว้าอันดับที่ เจ็ด มาได้จากการจัดอันดับในครั้งนี้ และแฟนๆก็บอกว่ายอดขายต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยของ Red Velvet คือมาดี มาแน่นอนอยู่แล้วตลอดทุกการ comeback ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้หายห่วงกันได้แล้ว Red Velvet จะอยู่ต่ออีกยาวๆ แล้วก็ไม่โดนยุบวงแน่นอน จะไม่ซ้ำรอยวงเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆที่ทาง HYBE เนี่ยที่มีการทำไว้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตกำลังพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ และในเดือนกุมภาพันธ์นี้ Red Velvet ก็คว้าอันดับที่ เจ็ด มาได้นะครับไปกันต่อเลยในอันดับต่อไปกับอันดับที่ หก นะครับใกล้จะเข้าสู่ top ห้า กันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าอันดับที่ หก นั้นเป็นของใครนะครับสำหรับวงอันดับที่ หก นั้นได้แก่ TWICE นั่นเอง TWICE นะครับเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติจากทางประเทศเกาหลีใต้คว้าอันดับที่ หก ไปได้นะครับด้วยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้า คะแนน ในอันดับที่ หก นี้นะครับ TWICE ของเรานั้นยึดอันดับนี้ไปได้ในตอนนี้เนี่ยผลงานเพลงก็เพิ่งปล่อยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษเองก็ตามรวมไปถึงผลงานใหม่ของมิซาโมะนะครับที่จะปล่อยออกมาเป็นการเดบิวต์ของวง สาม คนนะครับนั่นก็คือโมโมะแล้วก็ซานะนั่นเองนะครับแฟนๆของ TWICE ทุกคนอย่าลืมรอติดตามผลงานใหม่ๆของ TWICE กันแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับความปังครั้งนี้ของ TWICE กันนะครับไปกันต่อเลยในอันดับต่อไปสำหรับอันดับที่ ห้า เข้ามาสู่ top ห้า แล้วนะครับในอันดับที่ ห้า นั้นเปิดมาด้วย LE SSERAFIM นั่นเองสำหรับ LE SSERAFIM นั้นได้คะแนนไปทั้งหมดจากงานจัดอันดับในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม คะแนนนะครับคว้าอันดับที่ ห้า ไปได้ด้วยผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดเลยเป็นการ comeback นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินหน้ารับรางวัลกวาดรางวัลรัวๆพร้อมกับกระแสของ LE SSERAFIM กับความพุ่งความปังนะครับจากเพลงใหม่ล่าสุดยิงยาวมาจนถึงในตอนนี้กันเลยคว้าอันดับที่ ห้า ไปได้จากการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับแฟนๆของ LE SSERAFIM ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับอันดับต่อไปอันดับที่ สี่ นั้นไปกันต่อเลยนะครับอันดับที่ สี่ เป็นของ IVE นั่นเองสำหรับสาวๆ IVE นะครับสามารถทำคะแนนไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบห้า คะแนนนะครับคว้าอันดับที่ สี่ ไปได้อยู่ใน top ห้า แล้วก็ยังเป็นตัวจี๊ดตัวตึงเลยของ Gen สี่ นะครับที่สามารถทำคะแนนได้ดีตลอดเลยและก็มีเพลงที่ฮอตที่ปังมากๆคว้ารางวัลใหญ่ๆต่างๆนะครับจากงานประกาศรางวัลหลายๆเวทีไปได้มากมายแล้วก็ยึดครองชาร์ตดิจิตอลเนี่ยไปได้เยอะสุดๆสำหรับ IVE เนี่ยก็ถือว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ติดลมบนมากๆแล้วในตอนนี้แฟนๆของ IVE ทุกคนนะครับเหล่า Dive อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IVE กับอันดับที่ สี่ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้กันด้วยนะครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนเราเข้ามาสู่ top สาม กันแล้วสำหรับ top สาม นะครับเปิดมาในอันดับที่ สาม นั่นก็คือ วงที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเหนือความคาดหมายกันมากๆเลยกับ High Key นะครับ ซึ่ง High Key นั้นในตอนนี้บอกเลยว่าเรียกจะเป็นม้ามืดมากๆเลย ขยับเข้าชาร์ตเจาะชาร์ตขึ้นมารัวๆ กับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Rose Blossom นั่นเองนะครับ ม้ามืดจริงๆเลยเพราะว่าปล่อยเพลงมาได้สักพักขึ้นโปรโมทมาได้สักพักเนี่ยในตอนนี้กำลังเจาะชาร์ตขึ้นมาแล้วก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายนะครับและในเดือนกุมภาพันธ์นี้กับอันดับ Brand Reputation Ranking ของ Girl Group High Key เข้ามาอยู่ในอันดับที่สามนะครับด้วยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับทุกคนสูงสุดมาเป็นอันดับที่สามอยู่ใน top สามกันเลยทีเดียวมารอดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Rose Blossom นั้นจะสามารถขยับขึ้นมาอยู่ในชาร์ตเพลงเนี่ยได้มากสุดเท่าไหร่และสาวๆทุกคนใน High Key นั้นจะมาสานต่อความปังยังไงแต่ที่แน่ๆในตอนนี้แฟนๆของ High Key คือดีใจกันมากๆแล้วที่ในที่สุดเกาหลีใต้ก็เปิดใจให้กับ High Key นะครับทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ High Key แล้วก็มาพูดถึงผลงานเพลงใหม่ของ High Key กันได้เลยนะครับไปกันต่อเลยในอันดับที่สองนะครับสำหรับอันดับที่สองนั้นเป็นของวง Girl Group แบบว่า The Biggest Girl Group of the World ที่ในช่วงนี้เนี่ยแยกย้ายทำงานเดี่ยวเพราะว่าเป็นช่วงพักจากการทัวร์คอนเสิร์ตนั่นเองนะครับนั่นก็คือ BLACKPINK นั่นเองสี่สาว BLACKPINK นะครับคว้ารางวัลนี้หรือว่าคว้าอันดับที่สองนี้ไปได้ด้วยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คะแนนนะครับสูงสุดมาเป็นอันดับที่สองกับยอดคะแนนที่พุ่งขึ้นมาอยู่ในหลักสี่ล้านเกือบเกือบห้าล้านทั้งๆที่ผลงานเพลงในเกาหลีเนี่ยไม่มีปล่อยออกมาเลยเพราะว่าทัวร์คอน World Tour กันแบบรัวๆและก็ในตอนนี้นะครับหยุดพักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าความปังของ BLACKPINK ก็คือไม่มีวันหยุดพักเลยจริงๆคว้าอันดับที่สองมาได้นะครับแฟนๆของ BLACKPINK ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีให้กับตัวแม่แห่งวงการกันด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วสำหรับอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวจี๊ดเลยของ K-pop ในตอนนี้นะครับกับ Gen สี่นั่นก็คือ NewJeans นั่นเอง NewJeans ของเรานะครับคว้าอันดับที่หนึ่งไปได้ด้วยคะแนนทั้งหมดสูงถึง ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีกหกสิบแปดคะแนนนะครับสูงสุดมาเป็นอันดับที่หนึ่งคว้าอันดับที่หนึ่งของการจัดอันดับ Brand Reputation Ranking ฝั่ง Girl Group ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปได้เลยทีเดียวสุดยอดมากๆเลยนะครับกับ NewJeans ที่สามารถคว้า Perfect All Kill จากเพลง Ditto เนี่ยมาได้เยอะสุดๆทุบสถิติไปเลยสูงสุดตลอดกาลอยู่ในตอนนี้นะครับทั้ง Ditto แล้วก็ โอ เอ็ม จี ในตอนนี้ก็คือยังอยู่ในชาร์ตแล้วก็ทำสถิติทำชาร์ตดิจิตอลได้ดีมากๆทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยทีเดียวไม่แปลกใจเลยนะครับที่กระแสความปังของ NewJeans นั้นจะสามารถคว้าอันดับที่หนึ่งในเดือนนี้มาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแฟนๆของ NewJeans เหล่าบันนี่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ NewJeans กันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับ Girl Group Brand Reputation Ranking นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิบ อันดับนี้มีใครเป็นแฟนคลับของวงไหนกันบ้างมาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอคอนเทนต์ใหม่ๆแบบนี้อีกได้เลยในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง